สวัสดีครับผมมาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับประจำวันพุธที่เจ็ดธันวาคมนะครับ นิเคอิเป็นหุ้นหลักหุ้นเดียวที่จองเจาะไม่มานะครับสำหรับขาเจาะสัปดาห์นี้ต้องขออภัยแล้วกันนะครับ ก็ลุ้นกันต่อครับเช้านี้นะครับ นิเคอิเปิดเช้าเปิดที่ลบครับศูนย์ สอง เก้า ห้า แปดครับศูนย์ สอง เก้า ห้า แปด เลขเหลือเมื่อวานสอง แปด แปด สอง แปดมาบ่ายเหลือสองเปิดมีสองเลขมาครบนะครับ ก็งมต่อไปครับก็งมต่อไป สำหรับนิเคอิเช้าจากตัวเปิด ที่ผมเล็งได้คือ โอ้โหวันนี้มีสามหน้าเลย หน้าแรกคือตัวเปิดเก้า แปด เก้า เก้า แปด แปด เก้าจากตัวเปิดแล้วก็สี่ สาม สาม สี่ อีกอันนึงคือหนึ่ง หก หก หนึ่งโอ้ซึ่งเยอะมากนะครับ แต่ผมมีเลขในใจของผมอยู่แล้วครับคือหนึ่งกับหก หกกับหนึ่งนะครับเช้านี้ใจเอียงไปทางหกครับวิ่งบนลูดล่างหกครับ ท่านใดชอบแล้วไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับ และถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับเช้านี้ วิ่งบนลูดล่างหกครับและถ้าหกจะมากับหนึ่งนะครับ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่งนะครับ สอง หนึ่ง หก หก ผมอะเอ็นเอียงไปทางเบิ้ลนะ <laughs> ผมก็เลยจับชุดเบิ้ลนะครับ สี่ หนึ่ง สี่ หก อ่าฮะอันนี้เป็นสามคู่แต่ห้าหางนะครับเพราะเบิ้ลสองตัวเท่ากับหนึ่งหางแล้วก็สอง หกครับ มัดสองเข้าไปครับ ก็สามตัวครับสอง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สอง หก สอง หก หก สอง เจ็ด หก แล้วก็สอง สี่ หกครับ สำหรับนิเคอิเช้านี้ก็ได้แนววันนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับอย่างที่บอกไปคือ ยังเจาะไม่มาครับแล้วก็ ไม่แม่นยำเหมือนเดิมนะครับยังไงก็เบาๆไปก่อนแล้วกันนะครับรอเจาะก่อนก็ได้เนาะถึงจะเล่นเยอะๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับท่านแล้วกันครับ แต่เมื่อวานเด่นหนึ่งมาบนร่างเนาะ จริงๆชอบสี่ สาม สาม สี่คือชุดรองอะสี่ สาม สาม สี่ชุดรองครับพูดถึงถ้าสี่ สาม สาม สี่ผมจะชอบอยู่ สองคู่นะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างก่อนนะจะชอบอยู่สามคู่คือหนึ่ง สาม เจ็ดก็คือต้องไม่มองชุดนี้นะก็คือถ้าสี่ สาม สาม สี่ก็จะได้สามคู่คือหนึ่ง สาม เจ็ด สี่ สอง สามเดี๋ยวขอประทานโทษครับ หนึ่งสามเจ็ดสี่ หนึ่งสี่เจ็ดสาม สองสี่หกสาม ถ้าไม่ชอบชุดนี้ลองเล่นชุด สี่สามสามสี่ ได้นะครับ เผื่อท่านไม่ชอบครับ แต่ผมชอบชุดนี้นะครับ เนาะ ความน่าจะเป็นอาจจะมีสองอย่างนี้เนี่ย หรือถ้าไปทะโลโถทิมเลยก็ต้องขออภัยแล้วกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ